จ้ะบัดนี้ให้ อั่น อยากให้พ่อฟังอุ้มเป่าอีกจักลายหนึ่งเนาะจ้ะพ่อเอาเอาเป็นลายใหญ่จ้ะ
ไล่ใดครับ โอเค
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเป่าให้ฟังจนที่เท่าที่อุ้มเป่าได้เนาะจ้ะ
พอจะลอง อัดพร้อมเลยอัดพร้อมเลย โอเค อันนี้ได้ลูก
จ้ะ
แต่ตอนกลางลูกเล่นบ่ทันมีปานใด
จ้ะพ่อ
มันมันผมมานิดนึงครับผม
จ้ะ
แต่แต่เอาอันหนังสือนี่ก็ได้แต่แต่ทำนองติดก็จริงแต่ยายยายกรยายอันมันมันบ่เป็นความหมายลูก
จ้ะ
มันอยากรัดเครื่องละกลางอยู่ผมแต่พอสิได้ฝึกกันใหม่ครับผม
จ้ะพ่อ จ้ะจ้ะเดี๋ยวให้พ่อพัก
ว่ากันนี่ล่ะโอเคผ่านได้อยู่ได้อื่นบ่มีปัญหาบ่ได้ตี
พักก่อนเนาะ จ้ะพ่อ
ตีตั้งแต่แค่ว่าอ่าเข้ามาแต่ได้แต่ต้องเห็นล้มขาดๆเดี๋ยวบ่สิหัดให้เบิด
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวสิมาขอเทคนิคพ่อมื้อนี้ล่ะจ้ะ
นั่นๆๆใจเย็น
จ้ะให้พ่อเซาเมื่อยก่อนจ้ะ
เออนิดนึงนี่ล่ะส่วนที่พ่อคงจะว่าดีแหละลูก
จ้ะ
ได้ยอดแล้วกันไปแข่งในในที่หนึ่งมาหรือว่านี่ก็ได้เออนั่นๆๆคือว่าไล่แค้นไล่นี่ไล่ใหญ่นี่
จ้ะ
เล่นลูกกลางได้ก็สร้างลูกเด้อ
จ้ะ
จะจะเพิ่มเล่นไปหลาย
จ้ะ
รุ่นซ้ำมันเมื่อกี้เด้แต่มันขวมไปตัวหนึ่ง
จ้ะ
เด้อพอจะบอกมันตอนตอนมันมันเอ่อคือคือเขาเล่นลูกนี่ลูกกลางมันอย่างตัวนี้เนาะเนี่ยโทษเด้อลูกเด้อน่ะเออตัวนี้เออเดระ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 ตัวนี้มันก็อย่าอย่าเพิ่มมาใส่ตัวนี้ไว้หลายเนี่ยตัวนี้อย่าเพิ่มไปคือว่ามันมันมีมันมีคล้ายๆว่าเล่นไปเรื่อยเนี่ยนะอันนี้แค่สร้างบัวเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เออเนี่ยนี่ไปเล่นนะนี่ตัวนี้นะ คืออย่าเพิ่มเล่นไปหลายครับผม
จ้ะพ่อ
เออนั่นนั่นได้เก่งดีอยู่แต่ก็ฟังฟังเป็นว่ายอดไปละลูกแต่พอฟังแล้วมันมันมันขัดทะแมงอยู่อยู่
<chuckles> จ้ะ จ้ะมันขาดอยู่เนาะจ้ะมันยังขาดอยู่
ขาดขาดอยู่ ขาดอยู่ตัวหนึ่งตัวสองตัวนี่แหละเออจังไหนก็
จ้ะ
คือว่าขันขันว่าดีพอว่าดีอีหลีเอออันนี้ก็ดีอยู่
จ้ะ จ้ะ
ขันมันตรงว่าแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ขันไม่แข่งได้อยู่ดอกที่หนึ่งได้อยู่โอ้ยเอาตัวที่สองที่สามมันหลายบทเอาที่หนึ่งมันมันมันยังหน่อย
<chuckles> จ้ะ
นั่นดีแล้วล่ะ
มานี่ล่ะจ้ะ มาขอเพิ่มเติมนำพ่อในส่วนที่ขาดนี่ล่ะมื้อนี้จ้ะ
ได้ได้ได้ ขาดก็คือตัวขาดสุดแนนนิดนึง
จ้ะ